หน้าหนึ่งเช้านี้ สนับสนุนโดยทิพยประกันภัย จริงจังกับภัย จริงใจกับคุณ ไปรษณีย์ไทยส่งทุกความสัมพันธ์ สู่ทุกความสำเร็จ และขอบคุณลูกค้าธนาคารออมสิน เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
หน้าหนึ่งเช้าวันนี้คุณกีตาร์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่ตุ้มค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่ข่าวหน้าหนึ่งนะคะข่าวแรกเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ไปพบร่างของนักท่องเที่ยวนะลอยติดโขดหินใกล้กับหาดกะรนจังหวัดภูเก็ตค่ะ เมื่อวานนี้ช่วงเช้านะมีรับแจ้งจากหน่วยกู้ชีพเทศบาลตำบลกะรนนะคะบอกว่าพบร่างของนักท่องเที่ยวเป็นผู้ชายนะชาวต่างชาติจมน้ำสูญหาย เมื่อวันที่ 19 กันยายนที่ผ่านมาโดยพบอยู่บริเวณซอกหินโขดหินแหลมไทรในพื้นที่ตำบลกะรนอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต สภาพศพก็คือสวมกางเกงว่ายน้ำตัวเดียวค่ะ ก็มีการประสานไปยัง มูลนิธินะภูเก็ตร่วมใจกู้ภัย จากนั้นก็ประสานแพทย์เวรนิติเวชของโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตร่วมชันสูตรพลิกศพในเบื้องต้นนะก่อนนำศพไปที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตนะคะ เพื่อ ชันสูตรหาสาเหตุของการเสียชีวิตอย่างละเอียดนะแล้วก็จะมีการประสานสถานทูตบาห์เรนเนี่ยมาดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปค่ะ
มีงาน ที่แจ้งมาล่วงหน้าแล้วนะคะงานลอยกระทงค่ะคุณผู้ฟัง แจ้งมาล่วงหน้าแล้วสถานที่หนึ่งค่ะคือมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วันที่ 4-5 พฤศจิกา มีงานลอยกระทง นะคะซึ่งมีทั้งกิจกรรมนักศึกษาและร้านค้าต่างๆนะคะ วิธีไปที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิธีที่สะดวกที่สุดคือรถไฟฟ้า BTS นะคะลงหน้ามหาวิทยาลัยตรงสระน้ำเลย นะอันนี้ก็แจ้งไว้ก่อนล่วงหน้า 4-5 พฤศจิกายนนี้ค่ะลอยกระทงที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ
ต่อกันที่อีกข่าวนึงค่ะไปรษณีย์ไทยคว้ารางวัลองค์กรต้นแบบสิทธิมนุษยชนดีเด่นประจำปี 2568 จากคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติหรือกสม.นะคะยืนหนึ่งองค์กรรัฐวิสาหกิจนะขับเคลื่อนธุรกิจควบคู่ความรับผิดชอบต่อสังคมดร.ดนันท์ สุภัทรพันธ์กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดค่ะกล่าวว่ารางวัลดังกล่าวเนี่ยถือเป็นการยืนยันความมุ่งมั่นของไปรษณีย์ไทยในการผสานพันธกิจด้านการสื่อสารและโลจิสติกส์ เข้ากับการดำเนินงานที่เคารพสิทธิมนุษยชนอย่างรอบด้านนะภายใต้กรอบการพัฒนาอย่างยั่งยืนค่ะ ESG บวก E นะคะหรือ Environment Social นะ Governance นะคะแล้วก็ Economy นะโดยมุ่งเน้นในหลายมิติอาทิการสร้างโอกาสการทำงานอย่างเท่าเทียมนะและเปิดกว้างต่อความหลากหลายโดยไม่เลือกปฏิบัตินะการคุ้มครองสิทธิแรงงานด้วยมาตรการที่เป็นธรรมและโปร่งใส การดูแลสิ่งแวดล้อมและความปลอดภัยในทุกขั้นตอนการปฏิบัติงานและการพัฒนานวัตกรรมบริการที่เข้าถึงได้ทุกกลุ่มคนเพื่อตอบโจทย์ผู้ใช้บริการอย่างทั่วถึงค่ะไปรษณีย์ไทยเชื่อมั่นว่าความก้าวหน้าทางธุรกิจจะมีความยั่งยืนได้ก็ต่อเมื่อเราเดินไปพร้อมกันกับการเคารพสิทธิมนุษยชนและการสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับพนักงานผู้ใช้บริการชุมชนและสังคมโดยรวมรางวัลนี้ไม่ใช่เพียงเกียรติยศขององค์กรนะแต่คือแรงผลักดันให้ไปรษณีย์ไทยมุ่งมั่นทำหน้าที่เป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนสังคมไทยนะทั้งนี้ความสำเร็จดังกล่าวไม่เพียงสะท้อนถึงภาพลักษณ์การเป็นองค์กรเพื่อสังคมของไปรษณีย์ไทยแต่ยังเป็นการพัฒนาธุรกิจที่เชื่อมโยงกับคุณค่ามนุษยชนเพื่อสร้างอนาคตที่สมดุลและยั่งยืนระหว่างเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อมและสังคมไทยนะคะ
จะ มีการปิดสะพานข้ามแยกลำสาลี อันนี้จราจรหัวหมาก ให้เป็นข้อมูลไว้นะคะ ปิดสะพานข้ามแยกลำสาลีฝั่งขาออกและขาเข้า โดยแต่ละวันไม่เปิดไม่ปิดพร้อมกันนะคะสลับปิดทีละฝั่ง ปิดหมดเลยนะคะไม่เหลือเลยนะคะปิดถ้าขาเข้าก็ขาเข้าทั้งหมดเลยทุกช่องขาออกก็ขาออกทุกช่อง นะคะอันนี้ซ่อมรอยต่อสะพานค่ะตอนนี้ถึงคิวของสะพานลอยข้ามแยกลำสาลีแล้วนะคะ22 กันยาถึง30 ธันวา เฉพาะช่วงเวลา 4 ทุ่มถึงตี 5แยกลำสาลีก็ใช้พื้นราบ นะคะ ใช้พื้นราบทั้งสองฝั่ง เวลาปิดขาเข้าก็ใช้พื้นราบฝั่งขาเข้าปิดขาออกก็ใช้พื้นราบฝั่งขาออกนะคะแต่ว่าไม่กังวลใจเท่าไหร่นักนะคะคือปิดกันตอน 4 ทุ่มถึงตี 5นะช่วงกลางคืนทำงานสะพานลอยข้ามแยกลำสาลีปิดตั้งแต่ 22 กันยาถึง 31 ธันวาไปยาวเลยนะคะ คุณกีตาร์เชิญต่อค่ะ
ไปต่อกันที่ความเดือดร้อนที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ในเรื่องของน้ำนะน้ำท่วมเสนาเมื่อวานนี้ค่ะเทศบาลก็เร่งทำสะพานไม้ผู้ฟังให้นักเรียนเนี่ยเดินไปสอบปลายภาค นะเมื่อวานนี้สถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่อำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะพบว่าปริมาณน้ำจากแม่น้ำน้อยนะซึ่งรับน้ำต่อมาจากแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยมีระดับสูงขึ้นประมาณ 2-5 เซนติเมตรค่ะแล้วล้นตลิ่งไหลเข้าท่วมชุมชนในเขตเทศบาลเมืองเสนาตำบลบ้านแพนอำเภอเสนานะคะแล้วก็น้ำเนี่ยไหลบ่าเข้าท่วมถนนธรรมสิทธิเสนา ตั้งแต่ช่วงเชิงสะพานสี่แยกตลาดบ้านแพนมุ่งหน้าไปวัดกระโดงทองค่ะระดับน้ำสูงราว 20 เซนติเมตรรถยนต์รถจักรยานยนต์สัญจรไปมาด้วยความลำบากอย่างไรก็ตามน้ำเนี่ยยังไม่ได้เข้าท่วมโรงเรียนราชบำรุงศิลป์นะคะเนื่องจากพื้นที่โรงเรียนเนี่ยสูงกว่าถนนประมาณ1เมตรนะแต่ว่าเดี๋ยวเขาจะมีจัดสอบปลายภาคนะในวันที่ 25 กันยายนนี้เป็นวันสุดท้ายค่ะทางเจ้าหน้าที่เนี่ย เทศบาลเมืองเสนาก็เลยได้เร่งสร้างสะพานไม้สำเร็จรูประยะทางราวประมาณ1กิโลเมตรนะเชื่อมต่อไปยังโรงเรียนแล้วก็วัดกระโดงทองค่ะเพื่อให้นักเรียนเดินทางเข้าสอบปลายภาคได้ตามปกติค่ะ
มีอีกหนึ่งจุดปิดซ่อมสะพานค่ะคุณผู้ฟัง สำนักงานเขตคลองสามวาปิดซ่อมสะพานข้ามลำรางแป้นทองถนนแป้นทอง 23 ถึง 29 กันยาวันนี้เป็นวันแรกนะคะ ปิดหมดเลยนะ ใช้ไม่ได้ค่ะ คือเส้นทางนี้ใช้ไม่ได้เลยให้ใช้เส้นทางถนนไทยรามันแทน ถนนแป้นทองปิดเลยเพราะจะต้องปิดซ่อมสะพานข้ามลำรางแป้นทอง ปิดสนิทเลยนะคะวันนี้ ถึงวันที่ 29 กันยาใช้เวลาไม่นานนะคะ 30 กันยาเปิดใช้ค่ะก็สัปดาห์หน้านะคะปิดไป1สัปดาห์ใช้ถนนเส้นไทยรามันทดแทนนะคะ ค่ะคุณกีตาร์เชิญค่ะ
แล้วก็เมื่อวานนี้มีประกาศยกเลิกเที่ยวบินจากการบินไทยนะคะเนื่องจากผลกระทบจากพายุไต้ฝุ่นรากาซานะทำให้เที่ยวบินที่เดินทางไปกับเส้นทางกรุงเทพฮ่องกงในระหว่างวันที่ 23 ถึง 25 กันยายน 2568 จำเป็นจะต้องยกเลิกเที่ยวบินนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครนะที่มีการจองตั๋วไว้นะหรือต้องการสอบถามรายละเอียดค่ะเข้าไปสอบถามได้ที่หมายเลขไทย Contact Center นะคะ 02-356-1111 ทุกวันได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะแล้วก็ทางการบินไทยก็ต้องขออภัยในความไม่สะดวกณที่นี้ค่ะ
คุณชนินชิตาเป็นข้อมูลจากถนนวิภาวดีรังสิตขาเข้า บนสะพานข้ามแยกสุทธิสารในช่องทางด่วน ลูกแมวเดินอยู่บนถนนช่องขวา มาจากไหนไม่รู้นะคะน่าจะตกจากรถคันใดคันหนึ่งก็อาจจะเป็นได้ หรือว่าพลัดหลงเดินขึ้นไประมัดระวังเขาด้วยนะคะวิภาวดีรังสิตขาเข้าบนสะพานข้ามแยกสุทธิสารในช่องทางด่วน ด้านขวาลูกแมวเดินอยู่ นะคะขอ เพิ่มความระมัดระวังด้วยเราประสานงานเจ้าหน้าที่ไปแล้วค่ะ
แล้วก็ไปต่อกันที่ ข่าวนะช้างน้อยหรือว่าลูกช้างนะคะน้องข้าวต้มนะคะล่าสุดทางเจ้าหน้าที่พร้อมกับทีมแพทย์เนี่ยนะเขามีการช่วยลูกช้างวัยไม่ถึง1วันนะคะถูกแม่ช้างคลอดทิ้งไว้กลางป่าในพื้นที่อำเภอทองผาภูมิร่างกายอ่อนแรงลุกยืนไม่ไหวค่ะแต่ล่าสุดเนี่ยทางเจ้าหน้าที่เนี่ยนำตัวส่งต่อไปรักษาตัวที่บึงฉวากนะล่าสุดก็มีชื่อออกมาแล้วก็คือน้องข้าวต้มนะคะ
ทดลองเพิ่มช่องจราจร สะพานกลับรถบางนากม.7 นะแก้รถติดชั่วโมงเร่งด่วน นะคะอันนี้ไม่ได้ลดนะคะเพิ่มค่ะ อันนี้ของตำรวจภูธรบางแก้ว นะคะเพื่อแก้ไขปัญหาการจราจร และบรรเทาความหนาแน่นของรถในเวลาเร่งด่วน นะคะ สะพานกลับรถกม.7 ถนนเทพรัตน์ มีมติให้ดำเนินการทดลองเปิดช่องจราจร บนสะพานกลับรถจากเดิม1ช่อง ให้เพิ่มเป็น2ช่อง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการระบายรถในช่วงเวลาเร่งด่วน จะเริ่มทดลองใช้ตั้งแต่วันจันทร์ที่29กันยาเป็นต้นไป นะคะอันนี้แจ้งให้ทราบล่วงหน้า ก็โปรดระมัดระวังปฏิบัติตามสัญญาณจราจรและใช้ความระมัดระวังในการขับขี่เพื่อความปลอดภัยของทุกท่าน คือบนสะพานกับรถเนี่ย มันวิ่งได้1ช่องหลวมๆ ตอนนี้มาดัดแปลงให้มันเป็น2ช่อง เพื่อระบายรถให้ได้มากช่องทางยิ่งขึ้นนะคะนี่เป็นการทดลองนะคะเริ่มทดลองวันจันทร์หน้าค่ะ29กันยายนนะคะ ค่ะคุณกีตาร์ค่ะ
ไปต่อกันที่โคราชค่ะคุณผู้ฟังที่โคราชเขาพบโครงกระดูกมนุษย์ในร่องน้ำลึกกว่า3เมตรนะคะคาดว่าจะอายุกว่า 1,500 ปีนะเมื่อวานนี้ได้รับการเปิดเผยจากอดีตกำนันตำบลโคกกระชายอำเภอคอนบุรีที่นครราชสีมานายสมชัยหยุดกระโทกนะพร้อมกับชาวบ้านเนี่ยมีการลงไปตรวจสอบโครงกระดูกค่ะที่คาดว่าน่าจะเป็นโครงกระดูกมนุษย์โบราณนะซึ่งอยู่ภายในร่องน้ำลึกนะคะริมถนนลูกรังที่ตัดผ่านไร่มันสำปะหลังและไร่ข้าวโพดของชาวบ้านบริเวณแนวรอยต่อของบ้านไร่แหลมทองตำบลลำเพียกนะคะแล้วก็บ้านใหม่ชัยมงคลตำบลโคกกระชายในพื้นที่ของอำเภอคอนบุรีนะคะ จุดดังกล่าวเนี่ยเป็นร่องน้ำสูงกว่า3เมตรมีร่องรอยถูกน้ำเซาะนะพบโครงกระดูกคาดว่าจะเป็นช่วงขานะคะยาวขึ้นไปถึงกระดูกสันหลังค่อนข้างสมบูรณ์มองเห็นเป็นรูปร่างของสรีระมนุษย์นะหันหัวไปทางทิศตะวันตกนอกจากนี้ยังพบเศษกะโหลกศีรษะนะคะจำนวนหนึ่งถูกกระแสน้ำเนี่ยพัดอยู่ภายในร่องน้ำห่างออกไปอีกประมาณ20เมตรแล้วก็ยังพบหินที่มีลักษณะถูกฝนจนคมกริบค่ะคล้ายกับใบขวานอีก3อันนะจึงเก็บเอาไว้แล้วเตรียมที่จะแจ้งไปยังหน่วยงานราชการของอำเภอคอนบุรีให้เข้ามาตรวจสอบสถานที่นะคะ
ค่ะคุณฉัตรชัย แจ้งข่าวมามีรถจอดเสียบนสะพานข้ามแยกวงสว่าง ที่ทางมุ่งหน้าไปพระราม7นะคะรถยังไม่ติดช่องซ้าย บนสะพานข้ามแยกวงสว่างที่ทางออกไปทางสะพานพระราม7ช่องซ้าย มีรถแท็กซี่จอดเสียอยู่1คันนะคะคุณฉัตรชัยแจ้งมาค่ะ
แล้วก็ไปดูข่าวการทำความดีกันบ้างคุณผู้ฟัง อันนี้นำมาจากเพจพาไปดูนะคะ ผู้ใช้บริการท่านหนึ่งเนี่ยเขาแสดงความขอบคุณณปั๊มน้ำมันปตท.สาขาหางน้ำท่าตะโกค่ะ หลังจากตัวเธอเองเนี่ยไปทำธุระแล้วก็ไปแวะดื่มกาแฟนะที่ร้านอเมซอนในปั๊มนะคะ แต่ว่าลืมกระเป๋าเอาไว้คุณผู้ฟังในกระเป๋าเนี่ยนะมีทั้งของใช้ส่วนตัวเงินสดเป็นปึกๆเลยนะคะ รวมไปถึงสร้อยคอทองคำสร้อยพระนะคะ แต่ว่าหลังจากที่ลืมเนี่ยพนักงานเนี่ยได้เก็บกระเป๋าเอาไว้เป็นอย่างดีค่ะ พอเธอรู้ตัวว่าลืมของไว้เนี่ยก็กลับมาที่ปั๊มอีกครั้งนะคะ เข้าไปที่ร้านกาแฟแห่งเนี้ยนะก็พบว่าทางคนของร้านเนี่ยเก็บกระเป๋าเอาไว้ให้นะของทุกอย่างนะคะ ยังอยู่ครบทุกรายการนะจึงรู้สึกซาบซึ้ง แล้วก็ต้องขอบคุณทางปั๊มแล้วก็ร้านกาแฟแห่งนี้มากๆนะคะ
ค่ะดูคุณสิทธิพัฒน์นะคะต้องการความช่วยเหลือแบตหมดค่ะ แท็กซี่สีชมพูททหารสเสือ5840อยู่ถนนเทพรัตน์ขาออก เลยแยกบางนาไปประมาณ700เมตรในช่องทางคู่ขนาน อยู่ถนนเทพรัตน์ขาออกเลยแยกบางนาไปประมาณ700เมตรอยู่ในช่องทางคู่ขนานททหารสเสือ5840แท็กซี่สีชมพูคุณสิทธิพัฒน์ขอความช่วยเหลือนะคะแบตเตอรี่หมดค่ะ
แล้วก็อีกข่าวหนึ่งเป็นข่าวของไรเดอร์หนุ่มนะถูกตำรวจเก๊ค่ะขูดรีดค่าปรับ อ้างว่าไม่มีกล่องส่งอาหารที่ท้ายรถจักรยานยนต์นะคะ ต้องขอบคุณพลังโซเชียลที่ช่วยกันขุดจนพบว่าที่แท้นะชายคนเนี้ยที่อ้างว่าเป็นตำรวจสืบเนี่ยเป็นพ่อค้าขายน้ำที่วัดไร่ขิงนะพบก่อเหตุมาแล้วหลายครั้ง ขณะที่แม่ผู้ก่อเหตุก็คือยันว่าลูกเนี่ยออกจากบ้านไปตั้งแต่ปี 50 ค่ะแล้วก็วอนให้ลูกชายเนี่ยไปมอบตัวกับตำรวจซะนะคะ เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่เนี่ยสืบทราบแล้วนะคะว่าเป็นใครนะคะก็รอที่จะไปติดตามจับกุมตัวมาดำเนินคดีนะคะ
ค่ะ ตำรวจปลอมนะคะ ค่ะคุณต่อศักดิ์ต้องการความช่วยเหลือนะคะ อีกหนึ่งท่านต้องการความช่วยเหลือแบตหมดสายพ่วงไม่มีค่ะ รถยนต์นั่งส่วนบุคคล3กไก่ผพึ่ง2456อยู่ในปั๊มปตท.บางพลู ตรงข้ามร้านสะดวกซื้อถนนบางกรวยไทรน้อย นะคะขาเข้า ปั๊มนี้อยู่เลยแยกตัดกับถนนจันทองเอี่ยมมาเล็กน้อย อยู่ภายในปั๊มปตท.บางพลู ถนนบางกรวยไทรน้อย ปั๊มนี้จะอยู่เลยแยกตัดกับถนนจันทองมาเล็กน้อยแบตหมดสายพ่วงไม่มีนะคะรถยนต์นั่งส่วนบุคคล3กไก่ผพึ่ง2456นะคะรอความช่วยเหลืออยู่ค่ะ
แล้วก็ไปต่อกันที่ข่าวผู้ว่าสระแก้วนะเมื่อวานนี้ออกมายืนยันว่ายังไม่มีการเปิดด่านเขาดินนะคะเมื่อวานช่วงบ่ายนายปริญญาโพธิสัตย์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วลงพื้นที่ตรวจสอบด่านถาวรบ้านเขาดินอำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้วค่ะ นะพร้อมกับทางเจ้าหน้าที่เพื่อติดตามสถานการณ์แล้วก็ยืนยันข้อเท็จจริงนะหลังจากปรากฏกระแสข่าวปลอมว่ามีการเปิดด่านนะบอกว่าให้มีการนำเข้าส่งออกสินค้าได้นะคะทางผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วเนี่ยก็ระบุชัดว่าข่าวดังกล่าวไม่เป็นความจริงจังหวัดสระแก้วไม่เคยมีการเปิดด่านบ้านเขาดินนะหลังจากสถานการณ์ชายแดนเริ่มตึงเครียดนะคะโดยย้ำว่ามีการเชิญสื่อมวลชนลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงด้วยตนเองนะแล้วก็มอบหมายให้ทางนายอำเภอคลองหาดเนี่ยดำเนินคดีทางกฎหมายกับผู้ที่เผยแพร่ข้อมูลเท็จที่ก่อให้เกิดความเสียหายทั้งนี้ค่ะผู้ว่าย้ำว่าด่านถาวรบ้านเขาดินเนี่ยปิดทำการมาเป็นเวลานานแล้วยังไม่มีการเปิดด่านจนกว่าจะมีคำสั่งจากรัฐบาลค่ะ
ย้ำนะคะว่าวันนี้เลยตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ถนนแป้นทอง ปิดซ่อมสะพาน ข้ามลำรางแป้นทองปิดหมดเลยปิดสนิทเลยรถผ่านไม่ได้ นะคะ 23-29 กันยา ให้ใช้เส้นทางถนนไทยรามันแทนนะคะ นี่เริ่มปิดตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะ
แล้วก็ไปดูข่าวที่ทางเจ้าหน้าที่เขาปิดล้อมสายใต้บุหรี่ไฟฟ้าในยึดของกลางกว่า 50,000 ชิ้นมูลค่า 11 ล้านบาทค่ะโดยกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะคะนำโดยพลตำรวจตรีพัฒนศักดิ์บุภาสุวรรณว่ามีการสั่งการชุดจับกลุ่มบุกตรวจค้นเครือข่ายลักลอบค้าบุหรี่ไฟฟ้ารายใหญ่ในพื้นที่บางแคแล้วก็ภาษีเจริญกรุงเทพมหานครเมื่อวันที่ 19 กันยายนที่ผ่านมาไปจับกุมนายพออายุ 24 ปีค่ะพร้อมกับของกลางเป็นบุหรี่ไฟฟ้าน้ำยาคอยนะแล้วก็เครื่องสูบกว่า 50,000 ชิ้นรวมมูลค่าแล้วเนี่ยคุณผู้ฟังประมาณ 11 ล้านบาทนะรถยนต์ตู้ทึบ 2 คันที่ใช้ขนส่งนะคะหลังสืบสวนพบพฤติการก็คือลักลอบขนส่งบุหรี่ไฟฟ้าจากภาคใต้นำมากักเก็บในกรุงเทพเพื่อที่จะกระจายต่อให้ผู้ค้ารายใหญ่แล้วก็รายย่อยทั่วประเทศนะคะการตรวจค้นครั้งนี้นะอาศัยหมายค้นศาลอาญาธนบุรีเข้าตรวจค้นบ้านพักและโกดังถึง 3 จุดด้วยกันค่ะพบของกลางจำนวนมากซุกซ่อนอยู่ในบ้านแล้วก็ใน รถยนต์นะคะนายพันธวงศ์เนี่ยยอมรับว่าเป็นเจ้าของแล้วก็ดูแลโกดังใช้พักสินค้าก่อนที่จะส่งต่อนะแต่ว่าท้ายที่สุดก็มาโดนตำรวจจับตัวไว้ได้นะคะ
คุณต่อศักดิ์ต้องการความช่วยเหลือนะคะ แบตหมดสายพ่วงไม่มีค่ะ3กไก่พพึ่ง2456อยู่ในปั๊มปตท.ถนนบางกรวยไซน้อยนะคะเลยแยกตัดกับถนนจันทองเอี่ยมมาเล็กน้อยนะคะสำหรับปั๊มนี้รอความช่วยเหลืออยู่ค่ะ จอดอยู่ในปั๊มตรงข้ามร้าน 7-Eleven ภายในปั๊มนะคะ ต่อเลยค่ะคุณกีตาร์
แล้วก็ไปต่อที่เพลิงไหม้บ้านเรือนประชาชนค่ะที่บ้านหนองตะพุหาดเจ้าสำราญแล้วก็เสียหายทั้งหลังนะคะ
ครบยังคะ
มีรับแจ้งกลางดึกก็คือช่วง 5 ทุ่มที่ผ่านมานะเป็นเพลิงไหม้บ้านเรือนประชาชนในพื้นที่บ้านหนองตะพุหมู่ 7 ตำบลหาดเจ้าสำราญอำเภอเมืองเพชรบุรีค่ะที่เกิดเหตุเป็นบ้าน2ชั้นครึ่งปูนครึ่งไม้เพลิงลุกไหม้เสียหายทั้งหลังนะเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ใช้รถน้ำนะร่วมกันดับเพลิงจนสามารถควบคุมเพลิงจนสงบในเวลาต่อมานะคะตรวจสอบไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือผู้เสียชีวิตนะส่วนสาเหตุเนี่ยอยู่ระหว่างการสอบสวนของสภ.หาดเจ้าสำราญนะคะ
คุณรัชนีพันธ์เพ็ญสิริพันธ์ลืมกระเป๋าสตางค์ นะคะมีเงินสดอยู่800 บาท มี AirPods 1 เครื่องมีเอกสารสำคัญระบุชื่อรัชนีพันธ์เพ็ญสิริพันธ์ ขึ้นแท็กซี่เขียวเหลืองจากซอยพระราม2ที่38มาลงซอยชัยพฤกษ์21ตอน 0 นาฬิกาที่ผ่านมา ขึ้นแท็กซี่จากซอยพระราม2 38มาลงที่ซอยชัยพฤกษ์21ฝั่งตลิ่งชันนะคะตอน 0 นาฬิกาลืมกระเป๋าสตางค์ มีเงินอยู่800 บาทแล้วก็มี AirPods 1 เครื่องนอกจากนั้นก็ยังมีเอกสารสำคัญ ระบุชื่อรัชนีพันธ์เพ็ญสิริพันธ์คุณแท็กซี่ช่วยส่งข่าวหน่อยนะคะ
แล้วก็ไปที่ข่าวสุดท้ายค่ะเป็นประกาศจากอำเภอวิเชียรบุรีนะเรื่องของการปิดเส้นทางการจราจรชั่วคราวเนื่องจากสะพานชำรุดนะคะด้วยสะพานทางหลวงท้องถิ่นณบ้านพุเตยหมู่ที่12บ้านหนองเตียนตำบลบ่อรังณหมู่ที่14สะพานข้ามแม่น้ำป่าสักซึ่งตั้งอยู่บนเส้นทางพุเตยนะคะ ได้ชำรุดเสียหายไม่สามารถใช้สัญจรไปมาได้ตามปกติหากยังเปิดใช้งานอยู่อาจจะก่อให้เกิดอันตรายแก่ประชาชนที่สัญจรไปมาได้นะคะอำเภอวิเชียรบุรีก็มีความจำเป็นจะต้องประกาศปิดเส้นทางการจราจรบริเวณสะพานดังกล่าว เป็นชั่วคราวก่อนนะตั้งแต่วันที่ 22 กันยายนที่ผ่านมาเป็นต้นไปจนกว่าจะมีการซ่อมแซมแล้วเสร็จแล้วจะ ประกาศใช้งานได้ตามปกตินะคะทั้งนี้ขอให้ประชาชนผู้ใช้เส้นทางดังกล่าวเนี่ยนะโปรดใช้เส้นทางเลี่ยงตามที่เจ้าหน้าที่ได้จัดทำป้ายแล้วก็แนะนำไว้โดยเคร่งครัดเพื่อความปลอดภัยในการสัญจรค่ะ
ค่ะและนี่คือข่าวหน้าหนึ่งสำหรับเช้าวันนี้นะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีนะคะ
ตื่นมาให้กับไตตนะ FM91 Trafficpro
ตื่นมาให้สวัสดีค่ะ มาพบกันเช่นเคยนะคะ ใช้เวลาสั้นๆ แบ่งปันกัน ตื่นมาให้ FM91 Trafficpro เมื่อวานคุยกันเรื่องให้ เราชวนกันให้เป็นพื้นฐานแรกในสังคม ให้ไม่ได้หมายถึงเงินเท่านั้น ให้มันหมายถึงหลากหลาย โอ้โห เยอะแยะมากมายที่เราจะให้กันได้นะคะ ทีนี้ในทางกลับกัน ถ้าหากว่ามีใครสักคนไปห้ามคนอื่นไม่ให้ให้เนี่ย มันมีผลยังไง ถ้าในทางพระพุทธศาสนานะคะ มีคำสอน พระพุทธองค์ตรัสเรื่องนี้ว่าผู้ใดห้ามผู้อื่นซึ่งให้ทาน ผู้นั้นชื่อว่าเป็นอมิตรเลยนะคะ ผู้ทำอันตรายต่อสามสิ่ง มีอะไรบ้างล่ะ ทำอันตรายต่อบุญของทายก ทายกแปลว่าผู้ให้ทาน ทำอันตรายต่อลาภของปฏิคาหก ก็คือผู้รับนะคะ แล้วก็ต่อตัวเองด้วย ตัวเองก็ขุดรากตัวเองกำจัดตัวเองเสียตั้งแต่แรกแล้ว ถ้าหากว่าเราลองมาใคร่ครวญทบทวนเรื่องนี้ดูนะ ถ้าคนคนหนึ่งเนี่ยห้ามไม่ให้ให้เนี่ย แสดงว่านี่แหละ ตัวเองเนี่ยเขาเรียกว่าขุดรากเลยนะ ขุดรากตัวเองกำจัดตัวเองเสียตั้งแต่แรกเลยนะ ไปห้ามคนอื่นเขาให้ทานเนี่ย แล้วก็ทำอันตรายต่อบุญของผู้ให้ทาน คือผู้ให้ทานเนี่ยเขาได้บุญอยู่แล้ว บุญเนี่ยเป็นหนึ่งในบุญญกิริยาวัตถุ10นะคะ แล้วก็เป็นพื้นฐานของทุกศาสนา เป็นสิ่งที่ในพุทธศาสนาก็ได้กล่าวถึงองค์สามคือทานศีลภาวนา เพราะฉะนั้นอันดับหนึ่งเลย ถ้าใครจะให้ทานใคร แบ่งปันใครเนี่ย ส่งเสริมสนับสนุนเขาเถอะ ถ้าไปขัดเขาหรือไม่ยอมให้เขาให้เนี่ย อันเนี้ยมันก็ทำให้เกิดเป็นอันตรายต่อสามสิ่งที่ว่านี้ก็คือผู้ให้ทานนะคะ เป็นการทำอันตรายต่อบุญของผู้ให้ทาน ทำอันตรายต่อลาภของผู้รับ โอ้โห จะได้รับอยู่แล้วอะนะคะ มีคนมาขัดซะนี่อะไรเงี้ย และที่สำคัญก็คือขุดรากตัวเองกำจัดตัวเองเสียตั้งแต่แรก เราต้องเริ่มด้วยการให้อะ สังคมเริ่มต้นด้วยการให้ การปฏิบัติธรรมในทางศาสนาก็เริ่มจากการให้ก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ย พระพุทธองค์ตรัสเรื่องนี้กับวัชชะ วัชชะเอ่ย ผู้ที่ห้ามผู้อื่นซึ่งให้ทาน เชื่อว่าเป็นอมิตร เป็นผู้ทำอันตรายสิ่งสามสิ่ง ดังที่ว่ามานี้นะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องของการให้มันก็เลยเป็นพื้นฐานแรกของคนในสังคมที่จะรู้จักแบ่งปันกัน เราจะทำให้ความระแวงเคลือบแคลงสงสัยเนี่ยลดทอนลงจากการให้นะคะ มีพระสูตรที่ส่งเสริมในเรื่องของการให้ต่อนะคะ บอกว่าเราเองย่อมกล่าวอย่างนี้ว่าผู้ใดเทน้ำล้างหม้อหรือน้ำล้างชามก็ตามลงในหลุมน้ำครำหรือทางน้ำโสโครกซึ่งมีสัตว์มีชีวิตเกิดอยู่ในนั้นด้วยคิดว่าสัตว์ในนั้นจะได้อาศัยเลี้ยงชีวิตดังนี้แล้วเราก็ยังกล่าวว่านั่นเป็นทางมาแห่งบุญเพราะการทำแม้เช่นนั้นไม่ต้องกล่าวถึงการให้ทานแก่มนุษย์ด้วยกัน เนี่ยเทของลงไประหว่างว่าสัตว์ตัวเล็กตัวน้อยที่อยู่ในเนี้ย เขาจะได้กินเขาจะได้อาศัยเป็นอาหารเท่านี้ก็บุญก็มาแล้วนะคะ ความสุขใจก็บังเกิดแล้วอานิสงส์ได้เลยนะคะกับการที่เราแบ่งปันให้ทานแบบนี้เพราะฉะนั้นส่งเสริมกันเถอะ ผู้ที่ให้ทานซึ่งกันและกันส่วนที่ผู้ที่รับไปแล้วเนี่ยเจตนาของเราให้แล้วเขารับไปแล้วเขาไปทำอะไรทำดีเขาก็เป็นการส่งเสริมสร้างคุณธรรมของเขาเองแต่ถ้านำสิ่งที่เราให้ไปแล้วทำไปในทางไม่ดีอันนั้นก็เป็นตัวของเขาเหมือนกันนะคะเป็นสิ่งที่เขาได้รับเหมือนกันส่วนผู้ให้เนี่ย เรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรมพระพุทธองค์ตรัสอย่างนี้แล้วเพราะฉะนั้น มีความสุขใจเกิดขึ้นแล้วบุญเกิดขึ้นแล้วนะคะก็เลยแบ่งปันกันเท่านี้เราเริ่มกันมาตั้งแต่การแบ่งปัน แล้วก็เรื่องของการให้นะคะผลของการให้ผู้ใดห้ามผู้อื่นให้ทานถือว่าเป็นอมิตรนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องตรวจสอบตัวเองด้วยว่าเราเป็นอมิตรหรือเปล่านะคะวันนี้แบ่งปันเท่านี้ค่ะวันพรุ่งนี้เรากลับมาใหม่ที่นี่ที่เดิมค่ะ FM91 Trafficpro ตื่นมาให้กับใจตนะสวัสดีค่ะ